ใช้เข็มหัวทอง สามทับศูนย์ นะคะ แล้วก็คราวนี้หนิงจะใช้เป็น คอตตอนแบมบูนะคะ สีเหลือบ เส้นเขาก็ ประมาณ จะสีพายก็ได้ แต่ว่าเวลา เวลาที่เราจับเนี่ยค่ะ เส้นเขาจะค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร ยุบตัวนะคะ เกือบเกือบ น่าจะเบอร์ยี่สิบอะไรประมาณนี้ค่ะ จะเส้นเล็กนิดนึง แต่ว่าลักษณะก็จะนุ่มลื่นนะคะ ใช้กับเด็กๆได้ อันนี้ก็เคยมีคนขอให้ ให้ถัก เอ่อ ที่คาดผมเด็กนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูวิธีการเริ่มต้นกันนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ เอ่อ ให้ได้ความยาว ตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าอันนี้คือหนิงจะให้ เป็นความยาวรอบศีรษะเรานะคะ อย่าง สมมติศีรษะเราวัดได้ สามสิบ เซนใช่ไหมคะ ก็ให้ถักยาว ให้ถักโซ่ยาว ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า เซนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวตอนถักเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมีความยืดนะคะ แล้วก็ ถ้าเราถักพอดีเนี่ย เดี๋ยวมันจะหลวมเกินไปนะคะ เพื่อนๆก็ถักโซ่แบบนี้นะคะ ถักไปจนได้ความยาวที่เราวัดรอบไว้แล้วนะคะ เออ วิธีการวัดก็คือวัดจาก หน้าผากนะคะ แล้วก็เอียงไปตรงท้ายทอยนะคะ เพราะว่าเวลาเรานึกถึงตอนที่เรา ใส่ที่คาดผมเราก็ไม่ได้ใส่ตรงๆใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะใส่ เป็นเฉียงลงไปตรงท้ายทอยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าถักโซ่เสร็จแล้วเนี่ย ก็มาดูวิธีการขึ้นแถวต่อไปกันนะคะ เมื่อเราถักโซ่ได้ความยาว ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ หนิงก็จะถัก เอ่อ โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ พอหนึ่งคอลงใน โซ่หลักที่ห้านะคะ นับย้อนลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็พอหนึ่งคอลงไป ตรงหลักที่ห้านี่เลย นี่นะคะ หลักถัดไปก็คือถักพอหนึ่งคอเหมือนกัน เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะ ไปในทุกๆหลักเลยนะคะ จน จนสุด ตัวโซ่ ที่เราถักไว้นะคะ ก็มีคน ถามหลายคนเหมือนกันว่า ไหมแบมบูเนี่ยถักอะไรได้บ้าง หรือว่า จะใช้กับงานประเภทไหนนะคะ ก็จะตอบเลยว่าจริงๆถักได้ทุกอย่างนะคะ เป็นไม่ว่าจะเป็นเสื้อหมวกหรือที่คาดผมของใช้เด็กอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะไม่ระคายผิวของเด็กด้วย แล้วก็จริงๆเวลาที่เราจะถักหมวกบริจาคผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ก็ควรจะใช้ไหมคอตตอนแบมบูนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาไม่ระคายด้วยนะคะ ไม่แพ้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะงะเส้นก็จะถ้าเทียบกับตัวไหมพรมนะคะ ไหมแบมบูนี่คือจะนุ่มลื่นมาก แล้วก็ตัวเนื้อเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนเหมือนฝ้าย แต่ว่าจะไม่ไม่แข็งกระด้างนะคะ จะนุ่มลื่น แล้วก็ถ้าเทียบกับไหมเบบี้ซิลนะคะ ก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไร ความยุบตัวเยอะด้วย แล้วก็ตัวนี้จะจะนุ่มกว่า baby silk นะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับอินโดซิลนี่อาจจะไม่ลื่นเท่าอินโดซิลนะคะ แล้วเวลาถักเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวสี่พลายนะคะ ก็หลายๆคนที่ไม่ใช้เพราะคิดว่ามันราคามันสูงกว่าไหมประเภทอื่นนะคะ อย่างถ้าเทียบกับพวกไหมพรมอีเกิลหรือวีนัสเนี่ย ก็ราคาเขาจะแพงกว่าเท่าหนึ่งนะคะ แต่หนิงว่าถ้าซื้อใช้แล้วเราทำผ้าพันคอหรือทำหมวก หนิงว่าก็คุ้มนะคะสำหรับคุณภาพของเขา เพราะเราจะไม่คันเวลาที่มาโดนผิวเรานะคะ ยิ่งเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะจะเหมาะเลย เพราะว่าเขาจะไม่ไม่เจ็บเวลาที่นอนทับนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะถักไปจนครบ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูวิธีขึ้นแถวที่สองนะคะ ว่าแถวที่สองเนี่ยเราจะทำเราจะเริ่มทำลายให้เขามีลวดลายนะคะ ว่าจะทำแบบไหนนะคะ ขึ้นแถวต่อไปนะคะ ก็ด้วยการถักโซ่สามแล้วก็พลิกงานนะคะ เสร็จแล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เว้นสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอหนึ่งคอลงในหลักที่สี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะถักพอหนึ่งคอสามครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ถักแบบรวบหัวด้วยนะคะ ลองมาดูวิธีทำนะคะ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งรวบสองนะคะ แล้วเราไม่ต้องรวบอีกครั้งนะคะ เราก็พัน แล้วก็ทิ่มเข้าไปที่หลักเกี่ยวไหม แล้วก็รวบสองห่วง แล้วก็พอหนึ่งคออีกครั้งนะคะ พันทิ่มลงไปควักไหมมาแล้วก็รวบสองห่วง ทีนี้เขาจะเหลือสี่ห่วงนะคะ แล้วก็รวบทีเดียวเลย แล้วก็จะถักพอหนึ่งคอหนึ่งหลักนะคะ ลงในหลักถัดไปนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ เว้นสามหลักเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง หนึ่งหลักนะคะ ลงในหลักที่สี่นะคะ แล้วก็ถักเหมือนเม็ดข้าวโพดนะคะ ก็คือถักพอหนึ่งคอ เอ่อ สามครั้งแบบรวบหลักเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือพันหนึ่งครั้ง ทิ่มลงไปในหลักนะคะ เกี่ยวไหม นี่เขาจะมีสามห่วงใช่ไหมคะ เรารวบสอง แล้วก็พันอีกหนึ่งครั้ง ทิ่มลงไปในหลักเกี่ยวไหม แล้วก็รวบสองนะคะ พันอีกหนึ่งครั้ง ทิ่มลงไปในหลักเดียวกัน เกี่ยวไหม แล้วก็รวบสองหลักนะคะ พอเหลือสี่หลักปุ๊บก็เกี่ยวไหมรวบทีเดียวไปเลยนะคะ แล้วก็หลักถัดไปก็พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เว้นสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปในหลักที่สี่นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ลายเขาก็จะถักซ้ำๆกันแบบนี้นะคะ ไปจนสุดแถวเลยนะคะ นี่นะคะ พอหนึ่งคอรวบสองห่วงนะคะ แล้วก็พันอีกหนึ่งครั้ง ทิ่มลงไปหลักเดิม รวบสองนะคะ พันอีกหนึ่งครั้ง ทิ่มไปหลักเดิม รวบสอง พอเหลือสี่ห่วง รวบทีเดียวนะคะ หลักถัดไปก็พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้ง ก็เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปจนจบเลย จนจบแถวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอจบแถวเนี่ย เรามาดูวิธีการถักแถวต่อไปกันนะคะ ทำมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ เอ่อ เว้นสามเหมือนเดิม แล้วก็ พอหนึ่งคอนะคะ สองหลัก อันนี้อันสุดท้ายแล้วก็ ลงใน โซ่สามนะคะ ของแถวข้างล่างเลย นี่นะคะ ก็จบแถวแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวต่อไปด้วยการถักโซ่สาม พลิกงานนะคะ แล้วก็ พอหนึ่งคอนะคะ อันนี้ในโซ่สามเนี่ยเราก็จะพอหนึ่งคอ สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ตรงที่เป็นพอหนึ่งคอข้างล่างเนี่ย ก็ถักลงไปในหลักเลยนะคะ ส่วนที่เราทำ เหมือนเม็ดข้าวโพดไว้เนี่ยนะคะ เราก็ทิ่มลงไปกลางหลักแบบนี้เลยนะคะ ก็ถักหนึ่งหลักเหมือนกัน เราก็จะถักไปจนสุดแถวเลยนะคะ ก็คือ บนล่างเนี่ยก็จะเป็นพอหนึ่งคอ ไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถึงจะมาเพิ่ม ตัวลายริมนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นลายนิดหน่อย อันนี้ ช่องโซ่นะคะ ก็ถักพอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็ ตรงที่เป็นพอหนึ่งคอข้างล่างนะคะ ของแถวข้างล่าง แล้วก็ทิ่มลงไปที่หลักเขาเลย ตรงที่เป็นข้าวโพดก็ถักทิ่มลงไปกลาง หลักนะคะ ก็ได้หนึ่งอัน นี่นะคะ ลักษณะงานที่ได้ ก็คือในช่องโซ่เนี่ยก็คือถัก พอหนึ่งคอสามครั้ง ส่วนข้างล่างที่เป็นพอหนึ่งคอพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ถักหลักต่อหลักไปเลย นี่นะคะ ก็จะสลับ ถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ ก็คือถักจนครบทั้งแถวนะคะ ก็จะมีลายเหมือนโปร่งตรงกลางนี้นะคะ ถักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ถักลายริมกันนะคะ ว่าลายริมของเขาเนี่ยจะลักษณะแบบไหนนะคะ เพราะว่าเส้นคาดผมเส้นนี้ไม่ได้ ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากนะคะ ก็จะเป็นเส้น เส้นกลางๆนะคะ แล้วก็เวลาคาดผมเนี่ยเขาก็จะมีความยืด พอสมควรเลยแหละ เดี๋ยวถ้าถักเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการถักลายริมในขั้นต่อไปกันนะคะ เมื่อถักจบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ถักลายริมนะคะ ก็คือ โซ่สามนะคะ พลิกงาน เสร็จแล้วก็จะถัก พอหนึ่งคอนะคะ อีกสองครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ข้าม สี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ คอทอนะคะ ลงในหลักที่ห้า หลักที่ห้านะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะถักพอหนึ่งคอนะคะ ลงในหลักถัดไป สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็เว้นสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ คอทอลงในหลักที่ห้านะคะ เสร็จแล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอ ในหลักถัดไปอีกนะคะ สามครั้ง เราจะทำอย่างเงี้ยจนสุดแถวเลยนะคะ เราจะถักอันนี้ อันนี้จะเป็นลายริมเนาะ ก็จะถักจน สุดแถวตรงนี้นะคะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว เอ่อ พอ เราจะถักทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้ง เอ่อ ด้านนี้กับด้านนี้นะคะ แล้วก็ ค่อยมาเย็บ เอ่อ ตัว ตัว ขอบอะค่ะ ติดกันนะคะ เดี๋ยวพอถักลายริมเสร็จแล้วมาดู วิธีเย็บกันนะคะ ว่าจะเย็บแบบไหนนะคะ เพื่อจะให้เขาเนียนๆนะคะ แล้วก็ จริงๆเราไม่ต้องห่วงนะคะว่า จะเห็นขอบหรือเปล่า เพราะว่า เราจะมีดอกไม้ มาติดอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ เพื่อที่จะ ปิดตรงรอยต่อเขานะคะ ถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ ก็ คอทอไปนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็จะ ล็อกหลัก เสร็จแล้วจะเหลือไหมไว้ยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เย็บ สองฝั่งเข้าหากันนะคะ ดึงตรงนี้ให้แน่นเลยนะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเย็บกันนะคะ ให้ทั้งสองฝั่งเชื่อมเข้าหากันแบบนี้นะคะ จริงๆจะซ้อนกันก็ได้ หรือว่าจะเย็บให้ชนกันพอดีก็ได้นะคะ แต่อันนี้หนิงจะเย็บให้ชนพอดีนะคะ ก็นำสองชิ้นมาประกบกันนะคะ แล้วก็เริ่มเย็บ อันนี้หนิงจะเย็บประกบแบบนี้เพราะว่าหนิงต้องการให้เขา เอ่อ แข็งแรงนะคะ ให้เขาแน่นหน่อย เราจะไม่สะกิดนิดๆนะคะ เพราะว่าถ้าเย็บอีกแบบหนึ่งอ่ะ มันจะเกี่ยวไหม กลัวว่าเดี๋ยวเวลาที่เราใส่แล้วเขาจะหลุดนะคะเย็บแล้วก็ดึงไหมให้แน่นด้วยนะคะ เวลาจบงานก็เย็บให้มุมเขาตรงกันด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็น จะได้แบบเท่าๆกัน งานจะออกมาแบบนี้แบบมีตะเข็บนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนำดอกไม้นี่นะคะ มาเย็บปิดตรงมุมตะเข็บตรงนี้ หนิงก็จะใช้อันนี้เย็บไปเลยนะคะ เพราะมันเย็บข้างหลังดอกไม้ได้ก็เย็บปกติเลยนะคะ สะกิด ด้านหลังดอกไม้อย่างนี้นะคะ สะกิดแค่นี้ก็พอ เพื่อนๆอาจจะทำเป็นโบหรือว่าอะไรมาแต่งก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น แค่ดอกไม้นะคะ เราสามารถใช้ ไหม มาถักไหมทุกแบบเลยนะคะ มาถัก นะคะ แล้วก็ ซ่อน ซ่อนปลายไหมด้วย หนึ่งก็จะ สอดเก็บเข้าไปในนี้ ซ่อนไปเลย เก็บหลายๆทบนิดนึง เพราะว่า จะได้แข็งแรงด้วยนะคะ เวลาซักจะได้ไม่หลุด อันนี้แนะนำว่าควรจะ ซักมือนะคะ หรือว่าแค่แช่ๆก็พอ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยเลอะอะไรเยอะ แล้วก็ จะได้ถนอม ตัวไหมด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้งานออกมาแบบนี้นะคะ ใช้เวลาในการถักนิดเดียวเองนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะทำขายก็ได้นะคะ เด็กๆก็คาดน่ารัก แล้วก็ไหมแบบนี้เวลาที่ เราคาดแล้วอะ คาดไหมใช่ไหมคะ เออ คาด คาดตัว สายคาดผมเนี่ยค่ะ ก็คือว่าตรงเนี้ยมันจะโดนหน้าผากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไหมที่เราใช้ควรจะเป็นไหมที่ไม่คัน เพราะว่าไหมพวกนี้มันเขาจะซับเหงื่อได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่โดนหน้าเราหรือผิวหนังเราเนี่ยก็จะไม่คัน แต่ว่าถ้าใครที่จะคาดแบบเหมือนผมหน้ามาแล้วก็มีตัวนี้ทับ ทับปิดเฉยๆอะไรเงี้ย ก็เป็นไหมพรมก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นไหมซัมเมอร์ก็ได้ แต่ว่าจะอาจจะต้องถักเยอะนิดนึง เพราะว่าเส้นเขาเล็กนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองเป็นไอเดียให้เพื่อนๆไปทำกันนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ